โอเคนะครับมาสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ วันนี้เรามูฟมาถ่ายสายล่างนะครับว่าน่าสนใจเหลือเกินนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างพี่ภูรินะครับด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้น้องโอ๊ตนะครับโอ้น้องโอ๊ตมาลงสายล่างครั้งแรกนะครับ แต่ก็ยังเข้าชิงนะครับ โดยที่พี่ภูริเริ่มก่อนครับ
โอเคตันไป
1 2 3 4 5จั่ว ลงจั่วแล้วโซบลัสเรียกโทเค็นมาแนวหลังตัวเองจบ turn ฮะ
เทิร์นจั่วครับ ไลท์เดมอนิชั่นครับตัวหนึ่ง
นะ
คิดสักครู่ครับ พันตีแวนครับพี่เทค
ไม่กาดครับ
ได้ครับ บอร์ดครับเดไซ
ดูนะ
ไม่มีอะไรเลย
คิดจั่วครับผ่านเลยครับ
ลงซินเวียขวาสันมาลงเรียกโทเค็น ลง เรียกโทเค็น
โอเคครับ
อ่ะลงเรียกโทเค็นมาทับตัวเอง
ได้ครับไม่มีปัญหา
15แวนครับ
รับเลยครับ ฮิวพลังครับ
โอ้เปิดมาก็ทิกแล้วเหรอเนี่ย เสียเวลาเทเลย ได้เดียว
อ่ะเชิญครับเชิญ
ได้เดียวนะครับ
เชิญครับเชิญเชิญ
ฮิวพลัง
อ่ะแดมครับ
โอ้ได้ด้วย
จบเทิร์น
โอเคสแตนจบครับคิดสักครู่ เดไซครับ ตุยต้น ขวาผม กองผมคือแดมคุณโอเค โซ่สองครับบายซิเวียข้างแดมครับ บวก3,000ครับ ต้องตีแวนโอลี่เนาะใช่ต้องตีแวนการ์ดโอลี่
ไว้ตรงนี้น่าจะชัดนะ
ได้ครับไม่มีปัญหา12,000ตีเรียกาศครับ
เอาไปเลย
โอเคครับอันนี้9,000ตีครับอ๋อนี่ตัวนี้บอก5,000ด้วยนะเห็นกันไป
ตีแวนนั้นไม่กาดครับ
ครับผมได้เช็คครับมาได้เข้าอยู่แล้วดอพลังแวนครับตัวหนึ่ง
คิพลังแวน
โอเคงั้นกินสักครู่ ดันแดมให้สูงไม่คุ้มนะ ดันแดม บาท ดันแดมสูง อ่ะดันไปครับ14ใบ อ๋อ14ใบไม่เข้าเนาะเมื่อตีเสร็จครับถ้ามีฝ่ายมีเรียกาศหน้าเข้าโซจั่วได้ ผ่านครับ
จั่ว ไร ฟอร์ดฟอร์ ดาเมจ2มือมีเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้มือเหลืออยู่ที่9ใบครับ
โอ้โห ฟอร์สอง
เอาเลยครับเอาเลย
ขอสันมือลงเรียกโทเค็นอีก2ใบ โซบลัสปั๊มพลังให้โทเค็น 5,000 5,000 5,000
ครับผม
15แบนครับ
ข้างนั้น20,000ครับ
15 เอ้ย18แบนครับ
ไม่กาดครับ
ไม่มีอะไรเลย
บอร์ดครับ
20แบน2คลีครับ
20,000ครับ
จบเทิร์น
บอร์ดเป็นโทเค็นหมดเลยจั่วครับ บอร์ดโทเค็นหมดเลยงั้นเล่น ไป เสีย2ใบไม่คุ้มเล่นกันเลย แท็บ2จั่ว กันเลตครับบาร์หนึ่งทิ้งเวอร์หนึ่งครับ ทิ้งดิวครับบายหารันทั้งหมด บายหารันทั้งหมดเลยครับ
อะไรทั้งหมดนะ
ครับผมบายหารันทั้งหมดเลยแล้วมันก็จะกลับโซนเดิมครับ
ไอ้พวกนี้มันก็ไม่โดนบายโอเค
นกชุบบวก3,000ครับ อ้อเดี๋ยวนะผมจะลากขึ้นมาไหมผมขอคิดก่อน ลากขึ้นมาเลยครับ กิวครับตัว2ใบหาหน้า1ใบใบข้างฟอนครับ
ไม่น่าต่างกันเท่าไหร่นะ
ลงครับบาสหนึ่งครับใบข้างหนึ่งครับ โอเคตีแล้วครับ อันนี้บวก3,000จากสกิล อันนี้เวลาตีไฟมีอากาศแถวหน้าในคอลัมน์เดียวกันจะบวกอีก5,000 14แวนครับ
ต้องทริกแหละ ฮิวพลัง
โอเคครับ
อืม เสกได้ด้วย
33 3 3
PG
ได้ครับบอร์ดดอครับโจหนึ่ง ไม่เข้าตรงปกตีพลังคนนี้ครับ อันนี้จะเป็น17 27ครับ
18อยู่การหมื่นได้
ผ่านเลยครับ
จั่ว ไร ฟอร์ สองด้านข้างอีกข้างหนึ่ง
ได้ครับ
เคาน์เตอร์บาร์ กินเปิด5ลง3 อืม ลง2บอล
ได้ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ความสามารถเมื่อลง เรียกโทเค็น1
ได้ครับ
แล้วอันนี้ความสามารถเมื่อลงปั๊มพลังให้โทเค็นอีก 5,000
ได้ เอาเลย
วนโดนบวกหมื่นบวกหมื่นแนวหน้าทั้งหมดอ่ะ23แวนครับ
เข้าครับ
โอ้
คิ พลัง
เฮ้ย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 
สองแดมครับ ฟอนต์ฐานะหมื่นครับฮิวพลังแวนครับฮิวติดฮิวตายโทษครับ เก็บแดมสักครู่โอเค แดมตกไป
อ่ะ
นี่ครับ3ใบ
28แวนครับ
สักครู่ครับแวนผมยืน32นะ ผมฮิวติดสักครู่นะผมขอฮิวก่อน
อ๋อ
ฮิว เมื่อกี้แดมผมหงายอยู่หนึ่งใช่หงายอยู่หนึ่ง
สาม
แวนยืน32ครับ
โอ้
แล้วตก2ทีตกฮิวตกฟอนต์ครับแถวหน้ายืนบวกหมื่นแล้วก็ตัวแวนจะยืนอีกยืนบวก20,000
ตีเรีย28ตีข้างไหนได้บ้างเนี่ย
ตีได้ทุกข้างเลยครับ ข้างยืน19หมดกูตบติ๊กไม่หยุดอีก
กระเฉาะง่ายจังเอาข้าง Excel ให้ขี้เกียจคิด
ไอเซลเหรอครับ ข้างเอ็กเซล มือครับกี่ใบ มือกี่ใบครับ
1 2 3 4 5 6
เออ
6 ใบ
เอาพี่
ไปเลยไปเลย
พี่ได้เอง
ไม่อะไรนะเอรู้เลย
3 23บวกอีก10 33แวน2ทีครับ
สามสามบ้าน เสร็จครับ
จบเทิร์นไอตัวนี้โซบลัสกินโทเค็นแล้วตัวเองจะได้กลับขึ้นมือมา
ไม่อยาก
ครับผม
ก็พัน
ผ่านนะครับ
จบเทิร์นครับ
ถามผู้ฟัง
แซนแอนด์รอครับ
หรือว่าแต่เด็ก
และก็เลดบัตเตอร์ดากอนครับแอ็กเซลทูแล้วจั่ว
อืม
ไม่คุ้มในการเล่นจัด พอเดมอนิชั่นครับ สวิตันครับ จากต้นกดเทคแวนครับบ้านหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งเป็น เฮเลนาครับบายหาร่าทั้งหมด
อืม
โอเคนกเห็นบายครับทุบลงมาสวิตันเห็นบายครับตัวเองกับการเลดจะบวกคนละ5,000ต่อใบที่โดนบายได้บายใบเดียวครับบวกไปคนละ5,000โอเคอันนี้ฝ่ายมีแรงการถหน้าบวกไป3,000อันนี้14,000ตีแวนอีกฝ่ายมีแรงการในคอลัมน์เดียวกัน
อืม มันต้องที่อีกสักรอบดิไม่มีอ่ะ
โอเคครับอันนี้วันตีอยู่ที่ อันตัวนี้บวกหมื่นเนาะจะเป็น38อีกห้ามผ่าน
ไม่พอเลยครับ
นี่ครับ
ไม่กาดครับ
ไม่วินได้ครับพร้อมฐานะหมื่นครับไม่มีอะไรครับ
คิพลังแวน
เออ สามคีนะ
อ๋อสามคีย์เหรอ
ของค้างไป
อ๋อสามขี้เหรอ
อ่าใช่
เอ้า ชิบหายแล้วปล่อยแบบไม่คิดอะไร
อ๋อ
อ๋อ โอเค <laughs> ชนะเลย
อะไรกันนี่ผม
อ่านะครับน้องโอ๊ตชนะไปนะครับ
ผมก็พูดแล้วนะ